ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยพบกับผมบัวเธอนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map Tate McRae เนาะก็อ่านผิดขออภัยนะครับ ก็วันนี้เราจะมา สอนวิธีการรับตัว ผมขอเรียกว่าตัวแมลงสคารับนะ เพราะมันคล้ายมาก ก็ มันจะเป็นตัวที่ว่าติดอยู่ตรง อกของเรานะฮะเรียกว่าเป็น pin แล้วกันเรียกเป็นตานั่นแหละ ก็วิธีการรับนะครับให้ท่านผู้ชมเดินตามผมมาเลยนะครับ คือเราต้องเล่นมินิเกมก่อนเนาะ ก็เราต้องหามินิเกม ตู้มินิเกมอยู่ตรงนั้นนะฮะ ไปหามินิเกมกันเลย ผมหาก่อนนะครับ ก็ ไม่ค่อยคุ้นชินกับ map นี้ฮะ ก็มันมีเหรียญให้เราเก็บด้วยนะฮะ เอาไว้เป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปแล้วกันนะ คือ ผมค่อยมาแยกทำคลิปเนาะ ทำคลิปเก็บเหรียญให้ครบ 86 เนาะ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่ใน Skydive Game แล้วเนาะ ให้เรากด play ไปเลย พอเรากด play เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมจะเก็บวงแหวนก็ได้นะครับ ก็ผมจะเก็บเนาะ ก็คือให้เรา ไปจนสุดทางเนาะ ก็คือให้เรานั้นไปด้านล่างให้ได้นะฮะ พอเราไปด้านล่างเสร็จปุ๊บเราก็จะได้แบชนะฮะ พร้อมกับของฟรีด้วยนะ ซึ่งเป็นตัวแมลงสคารับ ผมจะเรียกงั้นแหละ ก็ให้เราผ่านไปเรื่อยๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ ให้เรามาตรงนี้เลยนะ พอเรามาตรงนี้หรือว่าให้เราเข้าวงแหวนสีเหลืองเสร็จแล้วนะเราก็จะได้ตัวลูคิด Airway Skydive Club Member เนาะก็คือตัว pin นั่นแหละมันเป็นของฟรีนะฮะ ก็วิธีการรับตัว ไอตัวตะกี้เนี่ยที่ผมพูดชื่อไปน่ะก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อกางเกงด้วยล่ะ ก็สำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย